มา นี่ Dmax นะครับ อย่างงนะนี่ Dmax 2012 นะครับจนถึง 18 นะครับ แต่เป็นลาย Dmax 20 ตัวล่าสุดนะ ไม่ใช่ Dmax ใหม่นะครับ Dmax 2012 นะครับอันนี้ มาเอามาลองไฟกัน ไม่ต้องมาแปลงแล้วนะเห็นคนไปแปลงกันอันนี้มาเราทำมาตรงรุ่นเลย อันนี้เราเปิดไฟให้อยู่เป็นไฟหรี่ต่อไปเป็นไฟเบรก โอเคไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว โอเคต่อไปไฟถอย แจมแจม มาเป็นโคมดำอย่างนี้นะ โคมดำแบบนี้เลย ไฟสว่างแจมแจมปลั๊กตรงรุ่น นะครับไม่ต้องแปลงเป็นสี smoke ไม่ต้องแปลงแล้วไม่ต้องไปตัดแต่งกันได้แล้วอันนี้ตรงรุ่นเลยใส่ได้เลย สาวก Dmax 12 จัดได้เลยนะครับมีราคาพิเศษอยู่ ใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ